กล้องแม่งไม่ค่อยชัดนะพี่ ดูดินึกว่าฟาเลน มองไม่เห็นอะไรเลย นี่ถ้าบอกทางไปถูกไหมเนี่ยถ้าบอกทางผม
ไปได้ไปเส้นพระรามสี่
ไปได้เหรอ อ๋อเส้นพระรามสี่ยิงยาวไปเลย
ไปบ่อยๆแล้ว
อ๋อ
จำได้แล้ว
ไม่บ่อยได้ไงก็บอกไปทุกวันเลย <laughs> เอาตังค์ทุกวันเลย
ไม่ได้เดี๋ยวมันมีตังค์อยู่
อ๋อ ดีเนาะมีแฟน
ใช้ตังค์
มีแฟนหาตังค์ให้ด้วย
เดี๋ยวมันใช้ตังค์ไม่ได้
อ๋ออ๋อ ที่ไปนี่ควรใช้ตังค์หมด
ใช่ใช่ใช่เอาตังค์
<laughs> เอาสักชั่วโมงหนึ่งเนาะไปลงช่อง ไม่ถึงหรอกมั้งไปเนี่ย โอ้ได้อยู่ภาพก็ได้อยู่
ไปเที่ยว
อ่านี่นะครับ จัดไปหลังวัดแขกใช่ไหม นี่ channel นี้ <laughs> พาพาลูกค้าไปเอาตังค์กับแฟนครับผม channel นี้ หกโมงนะ แต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์แบบซิวๆเลยอะเช้าเช้า
วันจันทร์
เออวันจันทร์ด้วยวันทำการวันแรกอะ
รถโคตร
พี่ผมขอไปหน่อยได้ไหมล่ะ คนไทยด้วยกันเนาะให้กันได้เนาะ <laughs>
ก็มันไป
เออ นี่เนี่ย มากับผมเลยความรู้ใหม่ด้วยจะได้บอกวินมอไซค์ ขับแบบนี้กล้านั่งกับผมอีกไหมเนี่ย <laughs> หรือว่าชินแล้ว
ของคนเดียว ช้า แล้วคนโตนะเขาไม่ค่อยเอา
เหรอ
แต่แค่ฟังค่ะ
<laughs>
โดนจับจากเคสเรา ใจใจก็ต้องเอา
พี่เบาหน่อยก็ได้หรอกเออถนนใหญ่ค่อยว่ากันใช่ป่ะ เดี๋ยวให้อันนี้เดียวไปก่อน ไม่อันตรายหรอกถ้ารถใหญ่ไม่ช่วยจริงๆนะเว้ยขับรถจริงๆมอไซค์เนี่ยถ้ารถใหญ่ไม่แบบว่ากระพริบปุ๊บเลี้ยวเลยไม่ ไม่อันตราย ไม่ถึงขนาดนั้นบางคนมองว่ามอไซค์นี่อันตรายนะครับ เพราะว่า เห็นมันล้มที ที่จะอุบัติเหตุที่มอเตอร์ไซค์ส่วนมาก ก็รถใหญ่ขับอย่างนั้น บางทีก็บีบเข้าเข้าแบบว่า
ไม่ก็ไม่
ไม่เออนะแต่
ไม่ นึกจะเข้าเข้า
นึกไอ้เข้าใช่ใช่
เออนึกจะออกก็ออก
นึกจะออกก็ออกไม่ได้สนใจรถเล็กอะ
ไม่ได้ดูข้างๆเลย
เนี่ยของแท้ขับกัน อาจข้ามช็อตไปแล้วอ่ะ <laughs> จริง มีกับหมากับคนแก่ที่ผมกลัวขับในกรุงเทพอะ หมาในซอยยงเจริญพี่เคยเข้าเข้ายงเจริญไหม ไม่เคยเหรอ ไปแล้วนะไปแล้วนะไปเร็ว ขออนุญาตนะ <laughs> ลูกค้าผมรีบขออนุญาตนะรบกวน นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง ไอ้ที่ผมเฉียวมาเนี่ยเผื่อมันช่วยนะ เผื่อมันตัดเข้าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ไม่เอามอไซค์มาวะถ้ารีบอะ ถ้าอยากไปทุกเลนอะ จริงๆบอกว่าบอกให้มันจอดแวะคุยกับมันมัน <laughs> มอไซค์มาดีกว่า ถ้าจะไปทุกเลนขนาดนี้ <laughs> เออ
แดง
แดงพอดี เลี้ยวซ้ายได้เหรอ ไปเลย มาเบรกเกมเสิร์ฟไอเร็วเมื่อกี้ ไฟแดง โทษนะครับ
ลงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
เข้านี่เหรอ
ค่ะ ท้องฟ้ามืดครึ้มขนาดนี้
เอ้ยเราต้องกลับให้ทันดิ
ใช่เราทำให้ทันทีมันจะ
ผม ผมค่อยลงหลวงปู่เข็มมาด้วยรู้จักไหม พี่เลยหาหลวงปู่เข็มกันฝน
ขอให้ถึงบ้านก่อนละกันเพราะจะ
เอาเหรอ ต้องกลับต้องกลับทั้งคู่
ใช่
เออต้องไม่เปียกเราต้องไม่เปียก
ต้องเปลี่ยนที่ก่อนเลย
เฮ้ยขอโทษ ผมมองไม่เห็นเมื่อกี้
คนตามว่ามันลมแรงก็กลัวผ้าจะปลิวอ่ะ
อ๋อ
ใช้เก็บผ้า
อ้าวไม่เอาที่หนีบไปเหรอ
หนีบก็ไม่อยู่ลมแรงขนาดนั้น
อยู่ชั้นไหนพี่อยู่ชั้นไหน โอ้ เราเป็นคนชั้นต่ำ
กลัวราวตากผ้ามันลอยไป
ผมอยู่ชั้นหนึ่งอ่ะ
โอ้ยยุงเยอะ
ใช่ชั้นสิบยุงมันบินขึ้นไปถึงหรอก
ใช่
ไม่มียุงเลยอ่ะ
แต่ก็มี
มีเหรอ มันขึ้นไปทีละชั้นเลยมาเข้าไปในลิฟต์แหละเออมันขึ้นลิฟต์
ได้
ยุงขึ้นลิฟต์ แต่นี้ยุงฉลาดยุกยุก
นั่นล่ะ
เกลี้ยงหมดเลยนะตรงเนี้ย
เขาไม่รื้อออก
น่าสงสารแม่ค้าบางคน น่าสงสารนะเพราะว่า
เขาน่าจะมีที่ให้
เออถ้าถ้าจะไล่เขาต้องมีที่รับรองให้เขาดิที่
เขาขาย
เออเขาขายมานานแล้วอ่ะบางคนเออเผลอเพิ่งลงทุนก็มี นี่เพิ่งเช่าตลาดเพิ่งลงทุนซื้อของไอ้เหี้ยเรียบร้อยเลยไปไหนอ่ะไปต่อให้เป็นเลยเหี้ยกู้เข้ามาเรียบร้อยเลย
เป็นร้านของเขา
หน้ามืดเลยทีนี้ เอาจริงๆนะผมว่านะ
หนูว่าเขามีที่แหละมั้ง
มีหรือเปล่าหรือว่าให้รื้ออย่างเดียว
ให้หรือเปล่า
อันนี้ที่เราพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยเนี่ย <laughs> หนีดีกว่า
เรียกลงมาเคลียร์ดิ รถมันไม่เลิก
ก็บอกแล้วหมากับคนแก่กลัวที่สุดเลย
คนแก่เขาชอบคุย
<laughs>
ไอ้
ไอ้หนูเบาๆแต่ตัวเองขับรถไม่ให้ดูเลยอะ
จะรีบไป ไม่ออกยากจริง
<laughs> ไอ้หนูขับอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะลูก
ต่างจังหวัดขนาดสูงแค่ยี่สิบยังหาว่าขี่แรง
เอ้ย ใช่ใช่ใช่ผมขอนแก่นขอนแก่นภาคอีสาน
แบบแทบจะเป็นเต่า
เออถ้าจะเป็นเต่าเลย
ยังจะแบบโหเร็วก็
พี่อยู่จังหวัดอะไรเนี่ยต่างจังหวัด
ไม่ถึง
สิงห์บุรีสิงห์บุรีภาคกลางใช่ปะ
ใช่ใช่
ภาคกลางก่อนถึงนครสวรรค์ใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะว่าผมเพราะว่าผมจำได้อยู่สายเส้นเส้นเอเชียใช่ปะ
ใช่ใช่
เขาทำถนนยังไง ตอนไปตอนนั้นยังเป็นทางยังทุเรศอยู่เลย
ทำแล้วทำใหม่หมดแล้ว
ทำแล้ว โอเคมันเป็นรอยมัน
เออแล้ว
ทาง ท้องพญานาคอะ
อ๋อชอบต้องแบบว่า ถ้าแบบอะไรนะ ต่างจังหวัดที่แบบไม่ได้อยู่ในเมืองอะ
เวลาเห็นอะไรที่แบบแปลกตาเลยมันจำแม่นนี่หว่าเลยนะจริงๆคือมันลากยาวไปเลยทางที่เป็นแบบว่าท้องท้องพญานาคอะเป็นเออ
เออแม่ร้านเองแล้วก็อะไรนะที่เป็นหลุมกระบะ
เออเออเออ ระบบมันยาวเลยนะไม่ใช่เป็นสั้นๆนะเยอะอยู่นะ
แล้วเมื่อก่อนจะเป็นตามเสียง
เออเออ เส้นลาดยาวเอ้ยมันอันนี้มันผ่านคลองลานใช่ไหม ผมก็ผมไปนครสวรรค์เนี่ย
ได้
มันจะผ่านคลองลานกำแพงเพชร เออ เพราะว่า แฟนเก่าผมอยู่นี่ อ่าแม่วง ใช่ครับ เราต้องไปให้ทันดิ เราจะตกไม่ได้ โทษนะครับ ยกสะพานไปเลยใช่ไหมครับ อ๋อแฟนพี่ทำงานอยู่นี่เหรอ ขายของแน่เลย ใช่ไหม ขายของแน่เลย อ๋อ สุดยอด เป็นนักธุรกิจ เก่งเก่งเก่ง แต่งตัวให้เหมือนนักธุรกิจ เออดีแล้วดีแล้วอย่าเกินเลย พอเลย เอาบังเออ คนคนที่แต่งตัวเหมือนนักธุรกิจตกไปเลยไม่มีตังค์หรอกแต่คนที่แต่งตัวแบบตมแบบว่ามตเกือบมีตังค์ คนมีตังค์ก็ไม่ชอบอวดหรอก แต่คนไม่มีชอบอวดจังเลย เราลง แรกเลยใช่ไหม
ฝั่งเนี้ย
ลงฝั่งนี้เหรอ โอเค โอเคโอเค รอดรอด ลมเย็นยังไม่มาเลย
สรุป
ยังยัง มันไล่ไปฝั่งนู้นใช่ปะล่ะ มันก็มันก็ตกตามเราเลย <laughs> ต้องไปเก็บผ้าใช่ไหมเนี่ย
ตาบอกแม่
อ๋อจะซักผ้า เข้าตาม จี พี เอส เลยใช่ไหมครับ โอเค สิบสี่นาทีขนาดมาบันทึกตรงอะไรนะสะพานพระโขนง ยังมานี่ยังสิบสี่นาทีเลย เราออกมา ออกมาประมาณสิบนาทีได้ปะ ผมว่าได้แหละ ตรงตรงข้ามอ่อนนุชมา ไปได้ยังอ่ะ ขวานี่นู่น
วันนี้ เราที่ก็ได้ ดีไหม
โอเคจัดไป
โทรหาก่อน
ขึ้นตรงไหน
แล้วจะลงยังไง
ไม่ผมลงได้ไปเลย
รอแป๊บ
เออผมรอนี่แหละ ต้องรออยู่แล้ว <laughs> อันนี้ผมเช็คบิลเลยนะเดี๋ยวมาดูก่อนมาดูก่อนมาดูก่อน
เท่าไหร่อ่ะ
นี่หนึ่งร้อยหกสิบสามบาทครับนี่นะ <laughs> ทำเป็น challenge ด้วย นี่ลูกค้าไปกลับด้วย ไม่ต้องเรียกโบใหม่ให้เสียศักดิ์ศรีปิดเลยปิดงานเลย <laughs> เอาละ